โหยังสวยอะคุณผู้ชมดูนะโอ้โห อุ้ยแบบขนลุกเลยโคตรสวยอะเอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งก็ในวันนี้ผมก็มีแสงเงาที่แบบว่ามาให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปลองเล่นกันเนาะ ซึ่งก็แสงเงานี้ก็บอกได้เลยว่าโอ้โห คุณผู้ชมดูดิ โคตรสวยเดี๋ยวผมพาดูในเรื่องของแสงนะ คุณผู้ชมดูแสงดิ โอ้โห แสงคือแบบว่าสวยมากคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์เนาะ โอ้คุณผู้ชมดูแสงดิ โอ้โห ดูแสงตกกระทบดิโคตรสวย คือแบบว่าสะท้อนแบบโอ้โหได้ชัดมากคุณผู้ชมดูนะ โอ้โห อ่าแล้วผมจะพาคุณผู้ชมดูเอ่อดูดิ เนี่ยคือแสงเนี่ยโอ้โหดูแสง redstone ดูแสงไฟ ดูตกกระทบดิอย่างสวยแสงเงานี้ ไหนพาดูในบ้านสิ โอ้ยบรรยากาศคือแบบว่าโอ้โหดีจัดเลยแล้วทำไมเอ่อเมาส์ผมมันเลื่อนไวอย่างเนี้ยหน้าจอผมมัน <laughs> เลื่อนโคตรไวเลย โอ้โห คุณผู้ชมดูแสงตกกระทบดิ โอ้เมื่อกี้น่าจะบั๊กนะแต่ดูดิโหโคตรสวยอ่ะ คุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่พูดคำอื่นบ้างเอ่อผมก็คิดอยู่นะว่าจะพูดอะไรดีคือแบบว่าแสงเงานี่คือแบบว่าสวยมาก โอเคในบ้านล่ะ ในบ้านนั้นก็เอ่อเหมือนแสงเงาเขาในบ้านนั้นจะ ก็มันไม่ค่อยมีอ่ะก็ออกมา โอเค มาดูในเรื่องของเอ่อแสงไฟก็ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูในบ้านนี้แล้วกันซึ่งผมก็แอบไปเล่นมาเนาะแสงเงานี้คือแบบว่าสวยมากก็ดูนะ ดูแสงในบ้านดูดิโอ้โห เหมือนแบบผมอยู่ในบ้านจริงๆเลยแบบแสงไฟเนี่ยแบบเหมือนดูหนังสักเรื่องไม่ก็แบบว่า แบบอยู่ในบ้านอ่ะเออคือแบบมันสวยจริงก็ดูแสงไฟดิโอ้โหอย่างสวยอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของแสงไฟตรงนี้นะ คุณผู้ชมดูแสงไฟเอ่อสีสีขาวดิ มันไม่ใช่แสงไฟดิมันเรียกว่าไอ้ต้นที่แบบว่าเป็นเหมือนตะไคร่น้ำอะเนาะที่แบบว่ามันอยู่ตามโขดหินเนาะดูแสงไฟของเขาดิ โคตรสวย แล้วดูโอ้โห คือแบบว่าให้ผมอธิบายยังไงเดียคือแบบมันสวยมากเนาะคือแบบแสงไฟแบบ เท่าที่ผมเล่นมาของ shader ของเวอร์ชันเอ่อ หนึ่งจุดสองศูนย์ กับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง มาเนี่ยนี่คือสวยสุดแล้วเนาะ โอ้โห แบบว่าสวยจัดแบบต้องรีบพูดแล้วก็ลิ้นพันอะ <laughs> โอ้โหดูแสงดิโอ้โหอย่างสวยอะโอ้โหมุมนี้เป็นหนึ่งนะโอ้คุณผู้ชมดูแสงดิ โหมันจะสวยเกินไปแล้วโอ้โหดูแสง โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในบ้านบ้าง อ่าในบ้านโอ้โหคุณผู้ชมดูแสงตรงนี้เหมือนแบบว่าเรา แบบว่ามันคล้ายๆแบบว่าจันทร์ตอนเต็มดวงอะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมแบบเวลาเราอยู่ที่มืดๆเนาะ แล้วพระจันทร์เต็มดวงอะดูดิโหแสงอย่างสวยอะ โห โอเคเดี๋ยวผมพาทัวร์สักนิดน้อย อ่าโอ้โห โคตรสวยโอ้โหจัดว่าสวยจัดแสงเงานี้ โอเคแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมอ่า เดี๋ยวผมพาทัวร์อีกเนาะมันมีสวยกว่านี้ แล้วคือทำไมหน้าจอผมมันไวยังมันมันเลื่อนไวยังเดี๋ยวต้องไปปรับแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศตอนที่แบบว่าฟ้าใกล้สว่างเนาะ ก็ประประมาณนี้แหละก็สวยเออ มาดูบรรยากาศตอนเช้าบ้าง ซึ่งบรรยากาศตอนเช้านั้นก็บอกได้เลยว่า โอ้โห ถามว่าสวยไหมก็สวยนะคุณผู้ชมดูแสงดิ คือแสงของเขานั้นมันออกแบบว่า มันออกเหลืองๆอ่ะ ถ้ามองว่าสวยก็สวยนะ แต่คือแบบว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบแบบว่าสีขาวๆเนาะ คือเหลืองผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าคนชอบสีเหลืองก็อาจจะตอบโจทย์นะครับผมนะ แต่ดูแสงก็สวยแล้วนะครับผมนะ โอ้โห เรามาเดินในทุ่งลาเวนเดอร์กันบ้าง โอ้โหแบบแสงเงานี่คือแบบว่ามัน ผมพูดจริงนะถ้ามันแบบว่า มันให้ผมอธิบายยังไงเดียคือถ้ามันแบบ เอ่อถ้ามันแบบสีขาวหน่อยผมอาจจะชอบเนาะสีขาวแบบแสงเงาสีขาว โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทัวร์เนาะคือแบบว่าสวยมากอ่ะเออ แต่เหมือนแบบเจ้าแสงเงาเนี่ยเขาจะลงแบบว่า texture pack แบบว่ายัดเข้าไปในแสงเงาไว้เนาะ ก็จะเห็นได้ว่าคือสวยจัดโอ้เรียกกันได้ว่าแต่ละมุมนั้นคือแบบว่าสวยจัด ซึ่งถ้าใครแบบว่าอยากจะลงแสงเงาโหลดแสงเงาผมก็มีแบบว่าคลิปสอนลงไว้แล้วเนาะก็ไปดูกันได้ โอเค เรามาดูในเรื่องของน้ำมันบ้างโอ้ คือแบบว่าสวยจัดอะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่แบบว่าคอมผมหรือเปล่า ว่ามันเป็นแบบว่าเส้นแบบนี้เนาะคือถ้าใครแบบว่าคอมแรงแล้วไปลอง ถ้ามันไม่เป็นก็สามารถบอกผมได้นะครับผมนะ แต่ถ้าใครแบบว่า มีมือถือแรงแล้วลงแล้วมันไม่เป็นก็บอกผมได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ เออ ใต้น้ำซะเอ่อใต้น้ำก็ผมว่าเฉยๆนะใต้น้ำอะ เฉยๆเฉยๆโอเค เดี๋ยวผมขอพาอีกทัวร์อีกสักนิดหน่อยเนาะ ซึ่งก็แบบว่าโอ้โหผมชอบจัดแหละคือแบบมันสวยนะแบบบรรยากาศมันได้แหละแต่แบบสีมันเหลืองไปหน่อยเออผมว่าสีมันเหลืองไปหน่อยนะ ถ้าสีขาวเนี่ยน่าจะสวยโอ้โห คุณผู้ชมดูแสงไฟดิ คือแบบว่าแสงไฟก็สวยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมแบบว่าทัวร์ในโลกของ Nether บ้างผมบอกเลยว่า Nether เนี่ยคือแบบว่าอื้อหือสุดจัดแล้วอะเออ Nether คือแบบว่าสวยจัดแล้วเนาะ ก็ไปกันเลย โอเค ซึ่งผมก็ลืมบอกไปเลยว่าแสงเงาเนี่ยคุณผู้ชมจะเล่นในคอมก็ได้ มือถือก็ได้ iPad อ่า iPad หรือว่าแท็บเล็ตอะไรก็เล่นได้เนาะ แต่ขอแค่แบบว่าเป็นเวอร์ชันของ Bedrock นะครับผมนะ แสงเงานี้เนาะ เป็นของ Bedrock คุณผู้ชมดูโลก Nether ดิ โอ้โหโห คือแบบว่าสวยมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ในเรื่องของ Nether แล้วกัน ให้คุณผู้ชมดูแสงนะ <laughs> คือแบบว่าแสงผมเห็นแล้วแบบว่า โอ้โห นึกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ อะโคตรสวยคุณผู้ชมดูอะโอ้โห นี่คือแบบว่าแสงเงาของ Minecraft Bedrock นะ โหยังสวยอะคุณผู้ชมดูนะ โอ้โห อุ้ยแบบขนลุกเลยโคตรสวยนะ โอ้โห แบบว่าสวยจัด แต่ในเรื่องของลาวานั้นผมมองว่าเออมันยังทำได้ไม่ดีเนาะในเรื่องของลาวาผมมองว่ามันเหลืองไปนิดหนึ่งก็มันน่ะเออแล้วแต่คนจะชอบเนาะ โอเค โอ้ยคือแบบว่าสวยจัดคุณผู้ชมดูดิโอ้โห ผมนี่ว้าวนะตั้งแต่ผมเล่นแสงเงามาเนี่ยผมไม่เคยเห็นแสงเงาไหนแบบสวยเท่านี้มาก่อนเลยอะคุณผู้ชมอะโหไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมแต่แบบว่าผมคิดว่า แสงเงาเนี่ยแบบว่า Nether คือแบบว่าสวยสุดแล้วอะ ดูแสงดิทำมาแบบว่าสวยมากโอ้โห อ่ะแล้วผมจะกด E ทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมพากลับโลกปกติแล้วกันเดี๋ยวผมขอดูการตั้งค่าของเจ้าแสงเงานี่แป๊บเราสามารถปรับอะไรได้หรือไม่ แสงเงานี้เราปรับอะไรได้ไหม อ่าดูเหมือนว่าจะปรับได้นะครับผมนะคือถ้าใครอยากตั้งค่าแสงเงาตามผมนะผมจะตั้งประมาณนี้เลย คือจะตั้งประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมขอลองเปิดเจ้าอ่า ตัวนี้ดูใช่หมอกไหม ใช่ไหม อ่า อ่าแล้วทำไม ทำไมฝนมันไม่หยุดวะเนี่ย ซึ่งเอ่ออันนี้ผมลองเปิดหมอกดูนะใช่ไหมใช่หมอกไหมผมเปิดดูอะแต่แบบว่ามันค่อนข้างแหลกเลยอะ ใช่หมอกไหมวะ น่าจะใช่แหละทำไมหมอกมันไม่มีเลยอะคือว่าหนึ่งอะผมขอดู ในเรื่องของแสงเงาแป๊บทำไมหมอกมันถึงไม่มี โอเคซึ่งคุณผู้ชมก็จะแบบว่าตั้งค่าตามผมก็ได้นะ คืออันนี้น่าจะเป็นหมอกแหละเออ หมอก อันนี้ก็เป็นแบบว่าพวกความเงาเนาะความเงาไหนลองเปิดดูสิ เออนี่โอ้โหยคือถ้าใครชอบหมอกคือเปิดมาคือสวยเนาะหมอกอะ แต่ส่วนตัวผมแบบว่าผมไม่ค่อยชอบหมอกเนาะก็ผมอาจจะปิดไป ในเรื่องของพื้นล่ะพื้นแสงเงานี่แบบว่ามันก็ไม่สะท้อนนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรเอาละครับผมนะคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะซึ่งคุณผู้ชมแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับซึ่งถ้าแบบว่าคุณผู้ชมลงแสงเงาจุดนี้หรือว่าจุดไหนไม่ได้ก็ คือผมมีแบบว่าคลิปสอนลงกันเนาะก็อย่าลืมไปดูก็ได้ ในส่วนของแบบว่าถ้าคุณผู้ชมแบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์บอกว่าถามกันได้นะครับผมนะซึ่งในคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด